รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมเมืองไทยดีๆในวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของเส้นทางอารยธรรมครับของกลุ่มนครชัยบุรินทร์และที่ผมยืนอยู่นั่นคือปราสาทบ้านพลวงมีความสำคัญกับอำเภอปราสาทนั่นเองแต่วันนี้ผมนัดไกด์ที่จะเป็นคนที่จะพาไปท่องเที่ยวเส้นทางนี้กันกับอาจารย์โยนั่นเองซึ่งอาจารย์อยู่ด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับเจอแล้วนะครับผู้จะพาเราท่องเที่ยวอารยธรรมขอมของที่นี่แล้วนะครับอาจารย์โยครับมาเจอแล้วสวัสดีครับอาจารย์โยครัับ
สวัสดีคร บ
อาจารย์ยุทธภูมิ
มีพรหมดีครับผม
ครับผมต้องบอกว่า สถานที่ที่เราจะไปท่องเที่ยวมีหลายจุด
หลายจุดมากเลยเพราะว่าพื้นที่อำเภอปราสาทของเรานั้นเป็นจุดของเส้นทางอารยธรรมของอันดับแรกยินดีต้อนรับสู่อำเภอปราสาทของเรานะครับนี่เป็นผ้าไหมพื้นบ้านผ้าขาวม้าของอำเภอปราสาทของเราและวันนี้เราอยู่ที่ปราสาทบ้านพลวงครับ
โอ้ขอบคุณครับ โอ้โหคือต้องอยู่ที่ด้านหลังของเรา
ใช่ครับ
จริงๆเขาบอกอาจารย์เกริ่นมาก่อนหน้านี้ว่าที่นี่มีความสำคัญ
ครับผม
แล้วต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย
ใช่ครับเพราะว่า ปราสาทบ้านพลวงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในที่มาชื่ออำเภอปราสาทคำขวัญอำเภอเราปราสาทเด่นสง่าประชาสามัคคีชื่อดีนามกระเดื่องรุ่งเรืองวัฒนธรรมด้านหลังเรานี้คือปราสาทเด่นสง่าตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงที่ยกสูงขึ้นมาแล้วก็มีความเด่นแล้วก็มีความสง่างามครับ
ในพื้นที่นี้ถ้าเห็นนอกจากปราสาทแล้วเนี่ยมีจุดไหนที่เป็นจุดสำคัญของการที่พูดถึงเรื่องของอารยธรรมเก่าแก่บ้างครับ
ครับนอกจากปราสาทบ้านพลวงแล้วเรายังมีปราสาททนงที่ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์เมื่อยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็มีปราสาทบ้านไพรที่เป็นปรางสามองค์ตั้งอยู่บนฐานเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นความ ที่แสดงเห็นว่าแผ่นดินของอำเภอปราสาทนั้นเป็นแผ่นดินที่มีอารยธรรมที่ งดงามตั้งแต่สมัยโบราณมาครับ
ครับผมวิธีการสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผมเองวันนี้ยังไม่เข้าใจวิธีการมาท่องเที่ยวแบบปราสาทดูปราสาทแบบนี้วิธีการดูให้สวยงามและเข้าใจแบบลึกซึ้งต้องดูยังไงครับเวลามาดู
อันดับแรกเลยเวลาเราดูปราสาทอะไรต่างๆเราก็ดูความ สวยงามของบริบท
ครับ
ที่ตั้งนะต่อมาเราก็จะมาดูในเรื่องของรายละเอียดลวดลายการแกะสลักการเรียงหินเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็การออกแบบสถาปัตยกรรมซึ่งเราจะเห็นว่าปราสาททุกแห่งเนี่ยจะมีคูน้ำล้อมรอบเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรมากมาดูความสวยงามมาดูประวัติความเป็นมาแล้วก็มาดูบริบทที่สวยงามของปราสาทครับ
ครับ อ๋อครับ ครับผมแล้วปราสาทบ้านพลวงจุดเด่นของที่นี่นอกจากเรื่องของความเป็นสง่าและลักษณะของการลวดลายต่างๆเองเนี่ยจุดเด่นของเขามีอะไรครับที่นี่
เดี๋ยวเราจะ พาไปชมกันข้างในเลยดีกว่าและจะได้อธิบายข้างบนเลยเนาะ
ครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ
เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะ
เมือง
ครับ
ครับอาจารย์เห็นความสมบูรณ์ของการแกะสลักอยู่
ไทย
ครับ
แต่ละส่วนแต่ละมุมเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับอย่างเช่นหน้าบันที่หันไปทางทิศตะวันออกนะครับตัว ทับหลังนะครับก็จะแกะสลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
ครับ
ซึ่งเป็นพระอินทร์เป็นเทพเจ้าในเรื่องของดูแลฟ้าฝนความอุดมสมบูรณ์ด้านบนก็จะเป็นหน้าตัวหน้าบันก็จะเป็นรูปแกะสลักของพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะคือหมายความว่าพระอินทร์เนี่ยให้ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำแต่หน้าบันด้านบนนี้ก็มีพระกฤษณะที่คอยควบคุมปริมาณของน้ำไม่ให้มันเยอะเกินไป
ครับ ครับ
คือพระกฤษณะพระอินทร์เนี่ยให้น้ำเยอะจนมันท่วมพระอินทร์ก็ยกเขาโควัฒนะ ยกช่วยฝูงโคแล้วก็คนเลี้ยงโคให้พ้นจากน้ำที่ท่วมของพระอินทร์ ตรงนี้มันก็แสดงถึงความพอดีของการให้น้ำไม่ให้เยอะจนเกินไปหรือว่าไม่ให้แล้งจนเกินไปพอมาอีกทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเหมือนกันนะครับแล้วก็พอไปทางฝั่งนู้นก็จะมีรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเหมือนกันแล้วก็ด้านบนก็เป็นรูปพระกฤษณะปราบนาคกาลิยะซึ่งว่าให้น้ำเยอะจนท่วมดังนั้นแล้วเนี่ยความสำคัญอีกประการหนึ่งของปราสาทบ้านพลวงในแง่ของนัยยะทางวิถีชีวิตหรือว่าความเกี่ยวข้องคือการดูแลปริมาณควบคุมความพอดีของน้ำความสมดุลของธรรมชาติตรงนี้เป็นสิ่งที่ปราสาทบ้านพลวงเนี่ย เขาเรียกว่าสื่อสารผ่านลวดลายให้เราได้มีความ ศึกษาเรียนรู้นะครับผม
โอ้ครับผมคือลักษณะลวดลายที่มีการแกะสลักไปเนี่ยณตอนนี้เองเนี่ยก็ยังมีความ ชัดเจนลวดลายยังสมบูรณ์อยู่
ครับ ครับผม
ครับผมนอกจากที่เป็นบารายต่างๆแล้วก็เรื่องของการแกะสลักเหมือนทับหลังต่างๆเองเนี่ยยังมีจุดไหนที่น่าสนใจของที่นี่ครับอาจารย์
คือบ้านปราสาทบ้านพลวงของเรานั้นเป็นศูนย์รวมของชุมชน
ครับ
ทุกวัน มันจะมีประเพณีไหว้ปราสาทบ้านพลวงสักการะบูชาปู่ตาปราสาทบ้านพลวงเพราะแต่ก่อนเนี่ยปราสาทบ้านพลวงตรงนี้เป็นเพียงแค่เนินดิน
อืมครับ
แล้วก็มีกองหินอยู่หลังจากนั้น ชาวบ้านแล้วก็นักวิชาการมาช่วยกันบูรณะจนเห็นว่าเป็นฐานที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ด้านล่างของฐานก็จะเป็นศิลาแลงแต่ส่วนที่จะต้องมีการแกะสลักให้มันมีความสวยงามก็จะเป็นหินทรายที่มีการแกะสลักซึ่งลวดลายของการแกะสลักที่ปราสาทบ้านพลวงนี้จะมีความเฉพาะโดดเด่นยกตัวอย่างเช่นด้านทางประตูทางทิศใต้ไปทางนี้ก็จะมีการแกะสลักรูปสัตว์ไม่ว่าจะลิงกระรอกหรือปลาหรือเต่าซึ่งแสดงให้เห็นว่า พื้นที่ตรงนี้คงจะอุดมสมบูรณ์มากๆเพราะว่ามันไม่ปรากฏในปราสาทอื่นๆเลยที่เท่าที่มีการสำรวจมาครับ
โอ้ก็คือเป็นเฉพาะที่นี่ที่เดียวที่มีการค้นพบ
ใช่ครับ ครับ
ที่เห็นเรื่องของการแกะสลักที่เป็นเรื่องของเป็นสัตว์เป็นไก่เป็นเป็ด
เป็นใช่เป็นรูปสัตว์ครับผม
อืมครับผมอ้าวยังไงน่าสนใจเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศว่าในจุดต่างๆที่เป็นไฮไลต์มีอะไรกันบ้างครับ
ครับผม ครับผมเชิญครับเชิญครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
เราได้เห็นความสวยงามความอลังการของปราสาทบ้านพลวงแล้วนะครับก็เป็นจุดแรกที่เราพาคุณผู้ชมมาดูความสวยงามของที่นี่และมีความสำคัญของอำเภอปราสาทด้วย
ครับ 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 ใช่ครับ
จุดต่อไปเราจะไปที่ไหนครับอาจารย์
เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปดูแหล่งอารยธรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยสำริดที่บ้านทนงปราสาททนงกันครับ
ครับผมไปกันเลยนะฮะอาจารย์ครับ
ครับผม
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทย
เราออกเดินทางจากปราสาทบ้านพลวงประมาณ 10 กิโลเมตรใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน
ครับผม ครับครับ
20 นาที
ครับผม
ลัดเลาะมาในชุมชน ซึ่งที่นี่เรามาถึงที่ปราสาททนง
ทนงครับผม
จริงๆอาจารย์บอกว่ามีชื่อหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับแต่เดิมเนี่ยปราสาทแห่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปราสาทบ้านปราสาทแต่ว่ามันชื่อซ้ำเยอะอะเนาะ
ใช่ครับ
ทางกรมศิลป์เขาก็เลยระบุให้มันชัดเจนว่าตรงนี้คือปราสาททนง ที่มีความสำคัญเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นชุมชนโบราณที่มีขนาดใหญ่มีคูน้ำล้อมรอบทั้งสี่ทิศ
ครับ
แล้วก็มีการขุดค้นพบโครงกระดูกสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่นี่ด้วยครับ
ครับคือถ้าเทียบจากเห็นภาพคือเราไปที่ปราสาทบ้านพลวงแล้วก็จะมีขนาดที่เล็ก
ใช่ครับ ครับ
กระทัดรัด
ครับ
แล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์แล้วก็ดีเทลรายละเอียดเนี่ยยังชัดอยู่
ครับ
แต่พอมาถึงที่นี่อาจารย์บอกว่า เดิมทีมีการขุดพบหรือการเห็นพบแค่ตัวปราสาทเล็กขนาดเล็ก
ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่งมีการบูรณะไปเราเห็นพื้นที่คือกว้างคือใหญ่ใหญ่มาก
ใช่ครับก็คือหมายความว่าแต่เดิมเนี่ย ตรงเนี้ยอยู่เขาเป็นกองดินเนาะ
ครับ
แล้วก็มีแค่องค์ปราสาทขึ้นมาไม่เยอะแต่ต่อมาเนี่ยมีการบูรณะแล้วขุดก็ปรากฏว่าเจอฐานที่มันกว้างเป็นพลับพลาไปด้านหน้า
คือเดิมทีเนี่ยเห็นแค่นี้ที่เรายืนอยู่ประมาณช่วงนี้
เห็นแค่นี้ ส่วนตรงนี้ใช่ครับเราไม่รู้ว่ามันมีข้างหน้าตรงนี้พอบูรณะไปเราเห็นพื้นที่ข้างหน้าที่มันเป็นพลับพลาขนาดใหญ่และกว้าง แล้วก็มีแนวโน้มว่ามันมีขนาดใหญ่ไปกว่านี้อีกแต่ด้วยข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณแล้วก็ระยะเวลามันทำให้ยังไม่สามารถดำเนินการต่อได้ซึ่งเราในฐานะชาวอำเภอปราสาทเองก็หวังใจว่าน่า จะได้ทำต่อไป เพราะว่า พื้นที่ปราสาทตรงนี้ครับมีพลับพลาด้านหน้ามีตัวปรางประธานที่อยู่ด้านในที่มีความสำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ประกอบทั้งมีบรรณาลัยทั้งสองข้างตรงนี้คือความพิเศษของปราสาททนงครับ
ครับผมแล้วความสำคัญในพื้นที่นี้คือยังไงครับอาจารย์
ปราสาททนงตรงนี้มีความสำคัญต่อคนในพื้นที่มากเพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นคุณประโยชน์แก่ชุมชนพื้นที่ปราสาททนงตรงนี้แต่ก่อนที่มีสระน้ำเอง ก็มีการถมเพื่อเป็นสนามฟุตบอลให้กับการศึกษาแล้วตอนที่มีการขุดค้นหรือบูรณะปราสาททนงก็มีเรื่องราว ที่เป็นมหัศจรรย์ที่เป็นปาฏิหาริย์มากมายที่ชาวบ้านแล้วก็ชุมชนเขามีความเชื่อมากว่าพื้นที่ตรงปราสาททนงตรงนี้มีความขลังแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ชุมชน แถบนี้จะมีความเคารพศรัทธาต่อปราสาททนงอย่างมากครับ
ครับผมซึ่งจุดหนึ่งที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้ปกติเราเห็นปราสาทจะมีการยกสูงขึ้นและเห็นตัวปราสาทชัดเจนแต่ที่นี่คือจะมีเรื่องของกำแพงเขาเรียกกำแพงแก้วใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่เป็นกำแพงแก้วด้านข้างนี้จน ในบางครั้ง นักประวัติศาสตร์เองหรือนักโบราณคดีเองก็คิดว่า อาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นอโรคยาศาลหรือเปล่าเพราะมีกำแพงแก้วล้อมรอบลักษณะรูปสถาปัตย์หรือว่าการวางแบบจะคล้ายกับอโรคยาศาลแต่เราปรากฏเทวรูปโบราณ
ครับ
ตอนขุดค้นพบนะครับเทวรูปโบราณแล้วก็มีการรูปเคารพอะไรต่างๆแล้วก็ตรงนี้เป็นลักษณะของเทวสถานหรือว่าสถานที่สำหรับการประกอบพิธีบูชาครับ
นี่คือความสวยงามของปราสาท
ครับ ทนงครับผม
ทนงเรียบร้อยแล้วนะครับอีกจุดต่อไปสำหรับนักท่องเที่ยวเวลาจะมาที่อำเภอปราสาทต้องไปที่ไหนครับอาจารย์
ทีนี้มาอำเภอปราสาทเนี่ยต้องพลาดสำหรับสายมูแล้วก็ เขาเรียกว่า พระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังแล้วก็ท่านมีบารมีอย่างมากเป็นศูนย์รวมศรัทธาของเราชาวปราสาทเดี๋ยวจะพาคุณโต้แล้วก็คณะเราเนี่ยไปกราบสักการะหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับ
ครับ จากปราสาทที่เราไป
ครับ
ชมมา2แห่ง
ครับผม
นั่นคือเรื่องราวอารยธรรมขอม
ใช่ครับ
ในโบราณในอดีต
ครับผม
มาถึงตอนนี้เองเป็นอีกหนึ่งเส้นทางของนักท่องเที่ยวเมื่อเดินทางมาตามรอยที่เราจะไปครั้งนี้คือที่นี่เป็นวัดและมีความสำคัญด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ ตรง ใช่ครับตรงนี้คือปราสาทอีกแห่งหนึ่งก็คือปราสาทเพชร
ครับ
เป็นสถานที่ประดิษฐานสรีระ สังขารของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยยอดเกจิอาจารย์ที่ท่านมีบารมีมากแล้วก็เป็นศูนย์รวมศรัทธาของผู้คนมากมายเหลือเกินแล้วท่านเนี่ยเป็นพระเกจิที่เรียกได้ว่ามีปาฏิหาริย์มหัศจรรย์หลายเรื่องหลายอย่าง
ครับ
ท่านนี้ เขาเรียกว่าเกิดแล้วก็มรณภาพในวันเดียวกันก็คือวันที่5มีนาคมเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้จะมีความสำคัญแล้วก็เป็นที่รวมใจของพวกเรา ทั้งชาวสุรินทร์แล้วก็ทั่วประเทศไทยรวมถึงพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เวลามีงานเขาก็จะมาสักการะบูชาโดยท่านจะมีคาถาประจำของท่านก็คือว่าณเมติ ครับผม
ก็คือเป็นท่องคำนี้
ครับผมใช่
ก็จะเป็นคำเรื่องของการท่องคาถา
ใช่
นะครับเพื่อที่จะเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ครับ
และด้านในเองก็จะมี
สรีระสังขารของท่านเดี๋ยวเราจะไปกราบบูชาเพื่อพึ่งบุญบารมีจากท่านครับ
ครับไปชมข้างในกันครับ
เชิญครับ
มาที่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกสำคัญอย่างหนึ่งและเป็นจุดสุดท้ายของเส้นทางที่เราจะตามรอยอารยธรรมขอม
ครับผม ใช่ ใช่ครับในจุดนี้เนี่ยเรียกว่าวนอุทยานพนมสวายหรือว่าภาษาเขมรไทยก็พนมสวายสวายแปลว่ามะม่วงที่จะเป็นจุดสำคัญที่เป็นเหมือนกับว่าภูเขาแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสุรินทร์ที่สืบเนื่องจากอารยธรรมขอมและยังมีความศักดิ์สิทธิ์มาจนถึงปัจจุบันที่นี่เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญคู่เมืองสุรินทร์เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมกันแล้วก็เป็นสถูป ของหลวงปู่ดูลนะครับสุดยอดพระอริยสงฆ์ของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ทุกวันขึ้น1ค่ำเดือน5จะมีประเพณีสำคัญก็คือประเพณีขึ้นเขาสวายที่คนสุรินทร์เนี่ยจะเดินทางมาจาริกแสวงบุญตามเส้นทางนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูเส้นทางจาริกแสวงบุญตามรอยอารยธรรมขอมครับ
ครับผมแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือนอกจากมีการประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านบนแล้ว
ครับ
ยังมีจุดอื่นๆตามเส้นทางอย่างเช่นอะไรครับอาจารย์
ครับ อย่างเช่นรอยพระพุทธบาทจำลอง อย่างเช่นสถูปหลวงปู่ดูลหรือข้างหลังเรานี้ก็จะมีผาดอกบัวมีปราสาทหินเขาสวายโบราณที่มีหลักฐานร่องรอยในการเห็นแล้วก็มีเต่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืมครับ
แล้วก็กิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่ากิมมิคที่เราต้องทำก็คือการมาเคาะระฆัง 1,800 ใบที่เขาพนมสวายครับ
พร้อมกับการเดินขึ้นไปกราบนมัสการ
ใช่พร้อมกับการเดินขึ้นไป
อ๋อ
ก็จะเพลินๆเดินแป๊บเดียวก็ถึง
ครับผมอาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าตรงประตูด้านเข้าเนี่ย
ครับผม ครับคือซุ้มประตูด้านหลังตรงนี้นะครับก็ด้านบนที่เป็นหน้าบันก็จะเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณแล้วก็ที่เป็นเหมือนกับทับหลังเงี้ยครับก็จะเป็นภาพจำลองของการ ขึ้นเขาสวายที่มีมาตั้งแต่โบราณ คือขึ้นเป็นเมืองสุรินทร์มาก็จะมีประเพณีขึ้นเขาสวายมาโบราณเพราะว่าคนเขมรถิ่นไทยสุรินทร์เชื่อว่าการทำบุญบนที่สูงอ่ะ
ครับ
จะเกิดอานุภาพ ที่ยิ่งใหญ่ มันจะเกิดกุศลที่แรงที่ยิ่งใหญ่เขาก็จึงนิยมมาช่วงสงกรานต์ก็จะเป็นเห็นไหมครับมีขบวนมี มาสงน้ำพระมีกิจกรรมอะไรต่างๆมากมาย ในช่วงที่เรียกว่าแคแจ๊สหรือว่าตรุษสงกรานต์ครับ
อ๋อก็คือในช่วงของเป็นประจำทุกปีที่จะต้องมาที่นี่แสดงว่านักท่องเที่ยวจะไปจุดไหนก็ตามหรือคนที่อยู่ในพื้นที่เองจุดไหนก็ตามมีโอกาสจะต้องกลับมาท่องเที่ยวหรือมาเป็นไฮไลต์ที่นี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ เป็นที่ต้องห้ามพลาด
ห้ามพลาดเลย
ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดใครพลาดแล้วจะเสียใจ
คือนอกจากที่เวลาจะมาส่วนใหญ่เนี่ยบางทีอาจจะมาเดินทางมาด้วยตนเองอาจจะดูตาม map มาหรือจะเป็นการรีวิวมาถ้ามาด้วยตนเองทำยังไงถึงจะได้ครบเต็มอิ่มกับที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่ห้ามพลาด
เมื่อมาถึงแล้วนะครับตามเส้นทางของเราจะมีป้าย บอกทุกจุดท่านสามารถที่จะเข้าไปชมได้ทุกจุดแล้วแต่ละจุดเนี่ยจะมีศาลาพักที่เป็นในรูปแบบของอารยธรรมขอมซึ่งทางอบจ.สุรินทร์ได้จัดทำไว้มีเสานางเรียงที่สวยงามมาก
ครับ
แล้วก็เมื่อไปถึงจุดสำคัญเขาจะมีป้ายท่านก็แวะเข้าแวะเข้าแวะเข้าครบแน่นอนจากต้นทางตรงนี้ไปจนถึงสุดทางที่ วัดพนมสวายครับก็จะมี จุดสำคัญแล้วก็มีป้ายให้ท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมไปถึงก็จะมีบอกว่าปฏิบัติอย่างไรทำอย่างไรทั้งหมดเลยครับเพราะว่าตรงนี้มียอดเขาทั้งหมด3ยอด พนมเปราะพนมไสรพนมกรอลพนมเปราะภูเขาผู้ชายพนมไสรภูเขาผู้หญิงพนมกรอลก็คือเขาคอก
ครับ
นั่นเองครับผม
อ๋อก็มีความเชื่อมโยงกัน
ใช่
นอกจากความเชื่อที่บอกว่าต้องมาที่นี่และมีการทำบุญบนที่สูงแล้วมีเรื่องอะไรอีกครับที่เล่าถึงเรื่องที่มาที่นี่
ครับ ก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่โบราณเหมือนที่บอกเมื่อเราได้มาถึงแล้วเนี่ยมันจะเป็นความแบบว่าครบถ้วนในตัวเราแล้วมันก็เป็นความสุขที่ได้มาทำบุญแล้วก็แม้กระทั่งในการที่หลวงปู่ดูลเป็นอริยสงฆ์ของเมืองสุรินทร์เมื่อทำพิธีพระราชทานเพลิงครับ
ครับ
ก็มาทำที่ยอดเขาสวายนี้ในหลวงรัชกาลที่9พระราชินีฟ้าหญิงจุฬาภรณ์สมเด็จพระเทพก็มา ในพิธีตรงนี้เพราะแล้ว คนสุรินทร์จึงให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้มากครับ
มีความสำคัญ
ครับ
กับชาวจังหวัดสุรินทร์และทางอำเภอปราสาทด้วยโอ้นะครับ
ครับ ปราสาทด้วยเพราะว่าเขาตรงนี้ครับอยู่คาบของ2อำเภอ
อ๋อเหรอครับ
ระหว่างนี้ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอเมืองสุรินทร์ตำบลนาบัวตำบลสวายฝั่งนี้จะเป็นอำเภอปราสาทตำบลประทัดบุ
ครับ
ครับก็จะด้วยกันครับ
โอ้นะครับมีไฮไลต์น่าสนใจเดี๋ยวไปตามดูตามจุดต่างๆ
ครับผม
ที่ พนมสวายนี่กันเลย
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
ครับตามไปเลยครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ
จากที่เราได้ไปสัมผัสจุดต่างๆ
จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกใน
เห็นความศักดิ์สิทธิ์และก็ความสำคัญของที่นี่ด้วย
ครับ
ดินแดนมรดกของ
และส่วนที่เราไปก็คือเป็น
ไทย
อัฐิเป็นบรรจุอัฐิ
เป็นเมือง
เจดีย์บรรจุอัฐิธาตุของเขาเรียกว่าอัฐิของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีประไทยสมันจรัญเจ้าเมืองสุรินทร์ท่านที่8ครับผม
ใช่ครับ ครับ ครับผมนี่คือเป็นจุดไฮไลท์หนึ่ง
ครับผม
ที่ถือว่ามีการเชื่อมโยงกันเพราะมีความสำคัญ
ครับ ครับ
ของชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วย
ใช่ครับ ก็คือมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยอารยธรรมขอม แล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงในยุคสมัยของการสร้างบ้านแปลงเมืองสุรินทร์แล้วมาจนถึงยุคสมัยปัจจุบันที่ด้านหลังของเรานี้ก็คือพระพุทธสุรินทรมงคล
ครับ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยท่านได้พระราชทานนาม ให้มาแล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่พระนาภี
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญ อีกยิ่งอีกองค์หนึ่งของพวกเราชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผมวันนี้จากที่เราตามรอยอารยธรรมขอม
ครับ
ตั้งแต่ปราสาท
ครับ
2แห่ง
ครับ
ไปที่วัดที่มีความสำคัญที่เป็นปราสาทเพชร
ครับ ปราสาทเพชรของหลวงปู่หงส์
นะครับ แล้วก็มาที่นี่ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่ต้องห้ามพลาด
ครับ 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 ครับ
ถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางจะเชิญชวนอยากให้อาจารย์เน้นย้ำสักนิดว่าการเดินทางมาสัมผัสเรื่องราวอารยธรรมขอมแบบนี้ในเส้นทางที่เรามา
ครับ ครับ
แต่ต้องบอกว่าจะต้องมาช่วงไหนอย่างไรและก็สัมผัสบรรยากาศยังไงเพื่อให้เต็มอิ่มอีกสักครั้งหนึ่งอาจารย์
ครับผมก็ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์ตามเส้นทางอารยธรรมขอมรวมถึงอารยธรรมเส้นทางธรรมนะครับคือสุรินทร์เนี่ยมาเที่ยวได้ทุกเวลาเพียงแต่ว่าท่านมาแล้วท่านอาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือถ้าหากว่าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อท่านมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวจุดต่างๆจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลแล้วก็บริการให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านเมืองสุรินทร์นั้นเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังและก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านอยากให้ท่านมาเยือนสุรินทร์สักครั้งแล้วท่านจะมีความสุขแล้วก็ประทับใจที่ได้มาเมืองสุรินทร์เมืองมนต์แห่งความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความสุขนะครับ
ครับผมนอกจากเรื่องของอารยธรรมขอมแล้วมีเรื่องของผ้า ผ้าไหมที่โดดเด่น
ใช่ใช่
เรื่องราวของ
ภาษา
ภาษาเรื่องของช้างที่คู่กับคน
ครับ ครับผมคือมาสุรินทร์เนี่ยครบวงจร
ครบวงจรครับ
มาดูช้างมาฟังภาษาถิ่นมาสวมผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็มาท่องเที่ยวในแหล่งอารยธรรมโบราณครับ
ครับนี่คือเรื่องราวที่เรามาสัมผัสบรรยากาศวันนี้ในรูปแบบของอีกหนึ่งเส้นทางการท่องเที่ยวนั่นคืออารยธรรมขอมวันนี้ขอบคุณอาจารย์โยด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ท่องเที่ยวกับเรามาทั้งทริปเลยนะครับ
เป็นเมืองที่อาแขก
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับเมืองไทยดีๆผมและอาจารย์โยนะครับ
แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ
ต้องลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมืองไทยดีดี